บูจ้าเออ
กราบสวัสดีตอนบ่ายๆเที่ยงๆพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วมันบ่ยิงชอนรถมาเจ๊อะเออ ให้มาชอนรถมาเจ๊กูชอน
บาสุบาคันคอยเห็นเจ้าทั้งอื่นน่ะคันเจ้าบ่เว้ามากบ่ได้ฮู้ได้ว่าเจ้าเป็น
เออ เป็นยัง
เป็นสะเดาไฟ
เออ
หนูจะได้หนาแล้วแม่เป็นไง
คันเจ้าไปเห็นเจมาแห้งแล้ว
อืม
คันเจ้าไปเห็นเจมาแห้ง
แต่ว่าจากไหนหน้าหนาเราเป็นอย่างไรหนาเราแม่น
นาไปตาได้เมียอยู่นั่นน่ะ
เออ
อุ้ย
เอาไปตัวเอาเมียบ้าน
พอ
โอ้ยเราไปตาขี้ข้านเลี้ยงลูกแน่
อื่นก็ได้ครับ เอาไปตัวเอาเมียบ้านอื่น
เฮ้ยเจ้ามึงเอาเมียมึงก็สิได้ลูกอยู่
โอ้ย มันก็ได้ซิปกูแล้ว
ก่ายซะสิบกว่าเบิ่งนั่น
ไปลองเอาเบิ่งดูเจ้าว่าเจ้าว่าเช้าเจ็บแขนปวดขาอยู่นะ
บอ บ่ได้อยากได้เมียขี่ข้านสูง
อ่าเจ้านี่เฮ็ดว่าคิดว่าความมาเมียพนอนโชคขี้ดังหลวนหวาด
มันเป็นอะไรกันวะนั่นน่ะนะ
เมียนี่เลย
พ่อเรียกว่านอนนี่แหละทั้งกุ้งมาใต้
เรื่องของเรื่องน่ะเมียนั้นนี่เลิงได้หลายป่าหลายปีเลยเมื่อยเสียบเมื่อยแข้งแล้วบ่จนเฮ็ดพวกพวกพวกคิดพวกความบ่คอย้
โอ ยโพดโพ
เฮ็ดจนสิตายเพราะว่าเมียพนอนแก้ขี้ดังหลวน
คันบ่ได้จักที่บอคันว่ามันเลิกกับเปิกดูเปิกแด้ค่ะว่าต้มกินดีฮีเลิงนะมันก็อยู่แต่ว่าเฮ้ย
ตาหน่อยแจมจันเอาอยู่คู่มือนี่ตาหน่อยแจมจัน
กำลังเป็นกระแสในหันเลย
เนาะ
กินหูเลิงกินหูเทิงฟิตยุบหดหูลุ่ม
จ้า ผู้อืม
ยุ่มยุ่ม
โพดโพ
คือเจ้าผู้ยุ่มนี่แห้งไปกิน
เมื่อกี้สุเพิ่นโทรหากันแล้วตอนสิไปสอนนะ
บอ
อืม
เอาแล้วว่าแนวใดวะ
เครื่องมันคือ
อยาก
ทางนี้ก็ปิ้งพี่
ไปออกในต่อได้
สุเพิ่นจนอยากสร้างโล่งให้กันเฮ้ย
น้องเอ้ยทางนี้ก็ปิ้งจ้าปิ้งอะไร
เครื่องนั้นออกขึ้นในออกในต่อได้
ปีกเป็ดเหรอปีกเป็ดขี้เหือนคือทรง
อ๋อมันลอย
มันไปตามจริงฮะเอ้า
ขี้เหือนอยู่ปีกเป็ดนี่
โอ้กับบ่หูเนาะสุมันไปหัน
ผ้าเผือกมันก็ขึ้นไปฮอดต่อก็ได้
อืม
ข้าม
อีจอบมัน
อันนี้คืออะไรจ๊ะ
มา
อันนี้คืออะไรทำไมเป็นอย่างงี้
อานาลินหมู
ลิ้นหมู
ตะกี้ก็จะมาเที่ยงโอเค
มันบ่คือ
เราไม่เอาเขาหามเบ้าบ่
ตัวนี้ห้องเองบอก
อืม
เขาบ่ให้เว้าเรื่องตอดเรื่องนี้
เออ
เขาบอกให้เว้าหยัง
เอาละเอาโลด
หาหกห้าอยู่บ้าน
มันบ่ตอด
จ้ามาเบิ่ง
สบายดี
สวัสดีจ้า
ข่อยเห็นแต่ไม่ใหญ่เครียดโอซี
กำลังเผา
ซองนั่นขึ้นซองนี้
เอาแล้วต่อลงมาแต่ปากรถไปแล้ว
ลงนะจ๊ะเอออยู่ดีพี่น้องจ้าทีมงานเบิดมือเบิดเวนอยู่นี่พี่น้องเอ๋ย
เอาเลยค่ะเพื่อสิได้มารวมกัน
มันเฮ้ยมัน
นะจ๊ะยาย
เออห้างใหญ่
นอน
บุญ
อันนี้รอ
จะได้ก็เบิ่งให้เลยค่ะทุก
จ้าพี่น้องจ้า
น้ำนะครับ
จ้า
คน
ว่าพวกเขาจะคลอง
จะได้กับฟ้าเบิ่งให้ทีมงานของพวกนางเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนั้นยังไปเอากันเพิ่มมาได้ไล่คอยกินเขาได้ตั้งเพิ่งในตู้
นี่
อันนี้
เย็นไว้
นี่เราเป็นแม่ครัวนะ
คือ
นางตุยเคยชวนอันไอ
คุณทำอะไร
เราเป็นเราทำอกไก่ใต้น้ำ
แย้มไปอันดึงอันละพระราชนี่มองอันกับเขาซ้อนอ่ะนะ
เขาทำเอามันบ่ใหม่บ่
ขาเพิ่นล่มเนาะ
ไม่ไหม
เหรอ
ใช่ มันก็เป็นไอระเหยลงไปข้างล่าง
มันเสียอยู่
เหรอ
ค่อยสิได้กินเธอนี่แหละ
เจ้าเคยกินยัง
เฮ้อ
เอา
ค่อยยังบ่เคยได้กิน
ฮะก็เคยเห็นครั้งแรกเลยนี่เราเอาดี
เจ้าอย่าเว่าความจริงเด้อบัดมันสุกนะสมมติว่ามันบ่แซ่บก็ให้ตอบว่าแซ่บเด้อ
เห็นเขาเฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่ได้กิน ค่อยเว้าเฮ็ดไก่ใต้น้ำมอนบ่ให้บ่ค่อยเว้า
หมายความว่าแนวใด เออ
เอากระแววแสดงเด้
มันแซ่บแต่แต่ข่อยซีบุญนัวเจ้าช่วยแล้ว
แสดงอะบ่ เฮ้ย
อ่าเห็นไหมมีคนการันตีให้เรา
เออ
จ้
แล้ว
ข่อยเคยกินแล้วอัน
า
ตอนนี้นะมันกำลังออกออก
ไก่ใต้น้ำน้ำมาไล่ให้นายกินอยู่บ้าน
เหรอ
ตอนนะ
แซ่บอยู่
เอาไม่ไหม้นะยายบุญเอาไม่ไหม้
ที่จริงเพราะว่าเวลามันน้ำมันห่อนเขาต้องเปลี่ยนน้ำตอนมันกระทันได้ห่อนเลยล่ะ
มันปุ่มแล้วนะมันคือปุ่มซะ
แนวมันกระสังมันเป็นไอไง
เออ เอา
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำ
แล้วในหม้อหนึ่งน่ะบ่
ไม่ใช่น้ำ
ไม่มีน้ำจ้ะ
โอ้มันก็สิละเอียดเดียว
สักกะคือ สักกะฮักก็เคยเห็นกันจังวะ
มันกระหยาดลงในก้น
ยาเราคือต้มเหล่านั้น
แม่นมันก็จะเป็นแบบนั้นเลย
อืม
นายาลง
เนาะ
มันเป็นการแบบ
รอ
ไก่ใต้น้ำอย่างนี้นี่เองนะจ๊ะจำ
ระเหย
มันคือต้มเหล่า
แล้วนำไปใส่นะจ๊ะ
แต่ว่าหมอทั้งเทิง
นะ
ทุกคน
เขาบ่ฮ้อนแล้วเด้เขาสิบ่ได้เปลี่ยนเลย
เออน้ำตัวเทิงมันห่อแล้วก็เปลี่ยน ต้มเหล่าสักคัก เฮ้ยมันคือคุณใช่ไหมนะ
อืม
มือรีดอกมีเอ
เขาบ่ได้จับ้เวลาดอกว่าจากนาที
ยมีแต่ตอน ง่ายเลย
เราสิเบิ่ง
เอาคือว่าตองดีอยู่
สิเบิ่งโมงก่อนนะ
มันโพดอยู่แหละปกตินะขออนุญาตเบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้อง
มาจะมาพังเสียงมันติ มันผดอกๆอยู่มันหอมหอม
หรอ
บ่และจอกกูเบิดเมื่อกี้บ่เบิ่งดูเนี่ยนะคน
พี่น้อง อย่างงี้จ้ามันเป็นอย่างงี้
คุณก็เอาหูลงไปฟังเร็ว
ทางนี้คือน้ำจ้ะแต่แต่ตอนตัวลุ่มนี่มีแต่ตอน
ไม่ขาดนะจะเป็นเส้นกับกระโทษดิ
ไอ้อันนั้นมัน
ล้วนๆพี่น้องเอ้ย
มันยัง
ตอนล้วนๆจะไม่มีน้ำผสมเลยนะจ๊ะแต่ว่ามันโพดเด้อพี่น้อง
บอกเราดูบอกเพื่อ บอกให้รับต้องไหม
อืม
จักแล้ว
นะ
มันขึ้นโต
แต่ละเทื่อ
จ๊ะ
แล้วนี่นะ
มันก็ตอบ
ยืดยืดแล้วคือขี่พญาติ
ตอนนี้ก็คือทางนี้ก็ไหม้แล้วจะไม่ไหม้นะยายบุญนะ
เสร็จมันเอื้อเอื้อเข้าไป
โอ้เราส่งไว้
อืม
นำมาหลานส่งเลย
ว่านเราไปจมตำรวจ
เนาะพี่น้องเอ้ย
เกิดการได้ดีเลยเนาะแต่อยากเข้ามาเลยเนาะ เก้า แต่อยากเข้า
เป็นไง
เอาท่านเด็กแปดเจ็ดเช็คนี่ครับโอ้ยเกิดอยากเต้นไม่ได้โอ้ยเขามาเก่งงั้นเนาะอันนี้ใครได้เลยเช็คเช็คเลยโอ้โอ้โอ้ใครได้ตอนคืน
เบื้องล่างเลย ทางเว้าทางหัวเธอว่าไปบ่หัวรอบมึงด้วย
ฮะ
เธอว่าไปบ่ต้องหัวด้วยนะ
ว่าเอาแบบไรบ่หัวนั่น
ว่า
อืมกระทั่งเว้าทั้งทั้งเว้าไปแล้วบ่หัวนะ
มาก็อยากหัวนั่นเด้
บ้าซุกเราอยากทำเดี๋ยวบ่แม่นพ่อเอาเมียหรอบ่เจ้า
โอ้ย
แต่คือบ่เอาเมียอาย
กับพ่อเอา โอ้ยข่อยขี้ข้านเซิงขนาดเนี้ยนะยังว่าข่อยอยากได้ผัว
แม่นบ่ อยากได้ผัว
เอาผัวแล้วใครเนี่ยเขาเซิงเออ
อื
เออ
ขนาดเนี้ย
ม
ไอ้ได้ก็ได้เซิงค่ะมันเมื่อยเฮ้ย
เจ้าอยากได้ลูกมาเลี้ยงนะนี่
เออ
เอ้ยบ่ได้อยากได้ลูกนะไม่ได้ได้พอมาก
อันก็นั่งคนเอ้ยนี่
ว่าอยากได้ลูกว่ะว่าอยากได้ลูกมาเลี้ยงว่ะ
บ่ เขาก็ยังได้เอาแต่พ่อมันกับพ่อแล้ว
เอาแต่พอมัน
อืม
เออ
ไปยังได้ลูก
เมียเอาเมียซะเพราะว่า
โอ้
พ่อก็ถามอยู่พ่อก็ถาม
ย
พ่อก็ถามอยู่บ่
ยายเป็นไข่โฮลน
พ่อว่ามึงไม่อยากเอาเมียบ่พ่อก็ถาม
เอาเมียได้ได้เขายายเป็นไข่โฮลน
เออ
ลูกก็ถามแบบมีเงินแต่งให้บ่ค่าดองก็แพงว่าซั่นเอาหัวคะแนนรอเอาโลด
โหไข่แดงได้โหยดอก
บ่ได้เสียเงินค่าดองค่าดองเมียเสียเงินค่าดอง
อันเบียมันกา มันยากนะโอ้ยจังนั้นมันเรียนลูกได้เต้านะโอ้ยเนาะโอ้ย
ขี้ข้านข้ามบ่กล้ามมันอีกบ่
โอ้ยเอาโหไข่แดงได้โหย
แม่ผู้ไทยนะข้ามบ่กล้ามก็เดือนหนึงไปหาพื้นจะสิจักโต
แจ็คสิหาของกินให้เมียแจ็คสิหาของกิน
ยากเนาะ ดีแล้ว
ค่าลำ
ดีแล้วมันตัดสินใจเอาอยากเอาพวกนั้นนะเฮ้ยเนาะเอาเมียแล้วโอ๊ยตายยิ่งแก้ว
คิดถึงเลย คิดถึงเลยแหละอีหมอ
โอ้
เอาผัวนะเอาผัว
ย แล้วก็มาได้แล้ว
เอาผัวกันยังวะ
เอาเมียได้ด้วยกูเรียนผู้ชายในใจก็ผู้ชายรอๆกันไล่ก็อยากไล่เล่นละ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 
คนหัวลูกคนหัวพอ
โอ้เฮ็ดผู้หญิงว่าคือจังภาษามออยู่ให้ผู้ชายโอ้ยแล้วแรงอยู่บ้านน่ะมันยืนจ้อเบิ่ง
สีเบิ่งซำหนึ่งมีบาดมีทรงเลยอุ้ยแต่แล้วแรงเลยเฮ้ยนะ
แต่แล้วแรงไปว่าเฮ้ย
บ่หากินกินข้าวจ้ะบ่มีแนวกินก็เห็นผู้ชายแล้วแล้วแรงเลย
แล้วแรงแล้วอันนี้บ่ได้ดอกเฮ็ดผู้ชายที่เรารอกับยา
ข้อดีของที่การเป็นกระเทยนะเฮ้ยเนาะ
โอ้โห
เห็นผู้ชายบ่ได้กินข้าวกันแล้วแรงอ้าว
อืม
แต่แล้วแรงอยู่ได้นะเฮ้ยเด้อ
แต่แล้วแรงอันนี้ได้นะเฮ้ยเฮ้ยกันเห็นผู้ขี้ไล่ไปว่าเฮ้ย
ก็ไปแลกคุกเลย
แลกคู่เลี้ยวมึงมากับบ่อยากไปว่า
โอ้ยไปบุญบ้านอันนั้นน่ะเอ้ย
ยัง
ใส่หมวกกันนอกเท่เบิ่งทางนอกภายนอกนั่นอุ้ยเฮ้ยกำลังออกเฮ้ยซึ่งมาเท่แล้วเนี่ย
อืม
เห็นอยู่ไกลนี่ อันนี้บ่ได้ฮู้เอ้ยเนี่ยว่านี่นี่
เนาะ
เป็นได้จังบ่ฮู้
มัน
เวลาเหี่ยวแล้วก็ยืนเหี่ยวได้
มัน แล้วยืนเหี่ยววะ
เฮ้ยยืนคอยเอาบ่ได้ยืนคือหมู่
ยืนนะได้
หมู่ได้ยืนซอกขาคอยเอาขาหนึ่งยืนขาหนึ่งเอาเด้ฉันจะไปขา
ให้จะยกการอะไรวะ
เออก็ยกขา
เจ้า เจ้าเออเจ้านี่บ่มักเหี่ยวใส่ล้อรถเขาน่ะ
เออข่อยนี่แล
โอ้ยก้ระเทยข่วง
ว อืม
กระเทยเหี่ยวใส่ล้อรถ
เขาไม่ได้ยืนซอกขาเขายืนขาหนึ่งขาหนึ่งก็กระเดไปสักลูก
คืออะไร
เปิดออกมากัน
นั่งเป็นกระเทยที่เหี่ยวง่ายได้
เออ
อัพผลบ่
มาคอยเป็นกระเทยเหี่ยวยาก
มันเหี่ยวแน่แหละ
กระเทยเหี่ยวยากกระเทยเป็นนิ้ว
แล้วเจ้าหักเอาแล้วของเจ้านั้น
ไปหาเปิดก็ได้
ฮะ
หักเอาแล้วทานั้น
เขาสิมากินขี่กันแล้วไปใส่ซอสทุกอย่างเนี่ย
ไม่ได้เอาดอก
เอาไปทางเนาะ
เปิดลงมา
เก็บไปยังไงเราปิ้ง
โอ้ยครับ
จ้ะพี่น้องเอ้ย
เห็นเสียงหน่อยนะ
ตอนนี้ก็
เกี่ยวเอาเลยค่ะยา
เอา
วุ่นวุ่นน้ำอามาละ
อ๋อ
โอ้ยแค่ทานสุดแน่เฮ้ยโอ้ยไปนี่มันกระโดดใหญ่โอ้ย
ตอนนี้ก็ซุ่มแซ่บแมวเปล่าพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยกระโดดใหญ่เขาก็อยากได้อยู่แล้วเฮ้ย
พอแล้วแรงอยู่เราอะ
เฮ้ย
สิถามเบิ่งพี่น้อง
ได้บ่แล้วเฮ้ย
ว่าหน้าตามันสิเป็นจะได้ไก่ใต้น้ำเพิ่นนี่นะ
ยันบ่แซ่บแต่คนมาหลายหลายตื่นเต้นยัน
เทื่อนึงนี่ก็คุ้มเป็นเดือน
โอ้
เสียชื่อเสียงเด้
ยบ่เอาเลยเฮ้ย
ยังซื้อๆอีกเลยแซ่บบ่แซ่บก็อยู่ที่พปุ่งจ้า
เอา ปกติก็เฮ็ด
พปุ่งพี่น้อง
นะอันใดบ่นะเฮาปรุงเอง
เออ อ๋อ ตอนนี้ก็คือ
อันนี้
เฮ
ปี้กเป็ดเอือบปลาแดกจากพี่น้องจาก
ย มือละสามขาบคือกินเข่าเลย
จากเซฟกระทะทองแดงนะจ๊ะ
ชิมกันเด้อ
วันนี้เออ
บ่ว่า
เปิดเปิดร้านหลายรอบเจ๊งไปหลาย
บ่ได้ยินบ่กระบะบันเห็นยาแกเจ็บแก้ว
อืม
กระดอนกระดอนเพื่อน
เขาเห็นหมดมันผิดกับเกรงใจให้เจ้าของนะ
พ่อแม่ปุ๊บ
ยังค่ะ
ไอ้ที่เอาคือจังว่าเจ้าเคยได้แล้วทางใต้นั่น
ตาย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 
ไม่ใช่ของ
กะยันไอ้บุมีน้ำเฮ็ดหั่นนะ
เออ
ทั้งใจนะในบ้านนี้มันแบบเมียนทั้งใจ
เอานั่งเสียสละให้
แม่
เออ
เอาผู้ชนะ
แต่ผมเคยได้โพสใต้ใจครับเคยได้โพสใต้ใจอู้
พี่น้องกะสีอุ่นอัวเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหลายคน
เอาแม่
เล่นไข่โอลมอยู่
ที่จังเข้าเลยจุ้ย
โอ้ยคนมาเลย
ฮะอูแม่มันเป็นน้ำกล้องอะลอย
ได้แล้ว
หนาเจ็มจอเลย
คนว่าสู้บริเมื่อแล้วคนตก
เออ มันเป็นน้ำกล้อง
จะเมื่อบ่ได้แล้ว
หามือแล้วมาหามือพอดีพายุหน่วย
เห็นอยู่บ่พี่น้อง มันคืออยากมืดบ่มันอยากย้อนแสงเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวยินเจ็บจะพอตามลูกเด้
บ่ค่อยนัว
รับบ่ได้เบิ่งรับบ่ได้
เฮ้ย อันนี้มาแม่ เป็นเจ็ดก้นเหรอบอซัมนี่นี่มันเป็นเจ็ดก้นเหรอบอตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนี้เจ้าของ
โอ้ยน้องเอ้ย
เอา
วันนี้ก็นัดโอ้ยฝนมาอีกแล้ว
ได้ยินเสียงแบบนี้เขาสิบอ
ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง
นั่นบอกว่า
คือสิเบิ่นมือนะ
เบิดมือจ้า
พายุเขาบ่
เมื่อวานนี่ก็ไปโลกกากันเขาเมื่อนี้ก็คือโซกสิไปโลกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สองบักวงเออปีอีกอะ
นะจ๊ะ
เพจมัน
จ้างเขาแน่เขาว่างงาน
โอ้บำบัด
อืม
เพจมันผู้ติดตามมันเต็ม
จ้าจ้ากันแล้ว
ปิดอีกแล้ว
งั้นก็คือบ่พี่อะไรก็เชื่อจ้า
มันกำลังสร้างรายได้ได้ มันจะพีดโกดอะไรก็ไม่รู้เนาะ
จ้างจากหน้อยไปต้องร้อย
กดมันมีหยังแหน่บอกกด
ยังหาอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
โอ๊ยมองน้ำลูกได้เช็คจังพอนี่ในเส้นน้ำจะนั้น
เสียลีมันคือกระเทยลีเรา
อันนี้สิหน่อย
จะเรียกอย่าง
จะเป็นรางคากระตุก
เอาเอาปินด่าใส่จ้า
โอ้ยกล้องบอ
กระเทยลีเราเสียงนะ
จ้ากล้องจ้า
เอ้ย สวัสดีจ้า
จ้า
วันนี้สีแดงใจหายด้วยจ้า
จ้า ไม่แดงไม่มีแรงเดินเนาะ
แล้วเราก็ประดำน้ารับจ้างมาเฮ้ยจะประดงประดำน้ารับจ้าง
โยไปบ่ไม่เสียว
ไป
บ่ได้ตอบ
อู้
ไปดำหน้าซอยไอซีนะ
อืมไปไป
เติมทันก่อนพี่น้องไปจักหน่อยหนึงนะจ๊ะ
อืม
มาสิบได้ซอยแล้วได้เจ้าค่ะปีนี้ปีกายเราไปซอยเจ้าบุรี
เล่งก่อนเนาะ
ที่จริงเขาบ่ให้เห็นนะ
ได้ ปีนี้เจ้าบ่ทันได้ซอย
เป็นอะไรนัวอายุ
จ้ะ
หน้าหายากเจ้าก็บ่ได้มา
หรือแนวใด
คือบ่อยากนัวนี่จักปากเขาเป็นหยัง
ดาม เป็นนี่นอน
ความนัวเดือดตื้มเอาเบิร์ดแล้วแม่แต่ว่า
ปกติดับ ขันเกียน ขันเกียนแล้วค่อย
บ่มันอยู่ในหม้อ
เกี่ยวเนาะเกี่ยวอยู่เนาะ
ขัน ขันเกียนแล้วค่อยมาอยู่
มันอยู่ในชามน่ะมันแข็งมันเลย
ขันดำแล้วค่อยดำบ่เป็น
มันมัน
โอ้ยไม่ยังอันนี้นะ
จะขวดบ่
มีไม่ยังเธอนี่นะ
จะขวดน้ำจะเบิ่งนะ
คือออกลายแท้
พี่น้องเอ้ยทีมงาน
เบิ่ง
บรรดาพี่ๆมารวมตัวกันเป็นสิแบบซีแหละพี่น้องเจ้า
มันตั้งงอกคือขวด เอาเธอเอาเบิ่งว่าตัวเองจะขวด
เฮิงเฮิงเทื่อ
บ่ได้รวมแต่โดน
ยักมันก็ได้ในขวด
อืม
ซุมเฮาเราบ่ได้รวมนะซุมเจ้าซุมเจ้าไปหากันดูอยู่
ที่ขวดได้กับมี
จ้า
มันเป็นน้ำยา
แต่เฮาบ่ค่อยออกไปหา
บอก
มืดนะพี่น้องเอามุมนี้ซะ
บางทีก็มันแซ่
นี่
เออแซ่ขามมือเลยมันอะไร
เฮ้ย เฮิงเฮิงแต่สิได้มาทางนี้พี่น้องเอ้ยกันเลยอืม
น้ำยาบางรุ่นมันก็เป็นแต่น้อยเป็นน่ะมัน
เล็กน้อยเนาะ
ตอนนี้กินเบิดไปยังขวด
อยากกินเสื้อข้อขาดพี่น้องเสื้อข้อขาด
ลงไปในทองหมดแล้ว
เนาะ
ไผสิมาเอาล่ะ
เอา
ลงไปกองอยู่ใต้
อะไร
เอาส่งน้อยตองดีๆเด้อส่งน้อยกูนุ่งไล่เทือนอย่างงานนานก็ยังอยู่
ทางแต่เสียงก็คือสีหูนะพี่น้องเนาะ
ส่งหน่อยงานเหรอ
โอ้ สุหน่วยงานบ่ได้ก็พูดนะพี่น้องเอ้ยถามสู้อีกจักหน่อยเนาะ
จะมาข่าวแท้
ป้าสิบ่ได้โผล่ยามพ้นนะบ่
คอยวะ สอมพอคอยมาได้ดำให้ดำน้ำเข่าคอยนอนอบ
สิบ่ได้ผัวตอนดำหน้าแล้วนี่บ่ซะ
กัก
อืม
โอ้ยคอยก็
ดำหน้าแล้วพอได้
ข้าวได้ฮะ
คอยก็ว่าสิเอาอยู่คอยก็ว่าสิเอาอยู่
ผัวง่ายทุกคน เบิ่งแหน่พี่น้องหนาเพิ่นน่ะเนียนนี่
เบิ่งได้หน้านะมันเด้งนะผู้
จนดอด
สมาเด้งดึงเด้งดึงแท้
หนาทั้งเนียนทั้งเด้ง
หน้าก็เริ่มเมาเมาๆอยู่นะเฮ้ยเป็นตาย่านบ่
เออมึง มึงอย่ามึงอย่าไปตากแดดเด้อห่มห่อหน่อยเด้อ
อืม
โอ้ยฉันบริเหตุ
อืม
มันงาม
หน้าฉันนอนกูมือนี่ฉันทาครีมเออฉันทาครีมหน้า
มันงามได งาม
บ่หน้าเรามันเปลี่ยนออกเลยนะ
ขาว
อืมมันมา
มันเริ่มไข่ออกแล้ว
อืม
มา
หากระทาได้ซองมือก็เยอะย่อว่างามแหละก็ย่อสิ
อืม
เอาสองมือหนึ่งบ่
ทาเป็นเดือนเออสองมือหนึ่งเอ้
อุ้ยสาวสาวเมืองสาวคอนน่ะซิด
ย
โอ้ยเจ้าก็บอกแต่ผัดจีกันแล้วก็มาได้แตะ
ซ้ายบาดนี้นะ
จ้า ให้เจ้างามซะเด้
ที่จริงนางเป็นคนขาวเนาะ
ออืม แต่จริงเออแม่นแต่กี้เราเป็นคนขาว
โอ้ยค่ะขอทาแป้งนี่ผู้ชายก็ยังมาเล่นคู่มือได้
น่ะ
อ่า
เฉพาะแล้วจะว่าอุบอิบบ่ได้ว่าจึงแต่งหาเดี๋ยวนี้นั้น
เพียงคิวเพียงตาครับไปแห้ง
คืนนี้กับผู้ชายยังมาหาแต่ว่าบนตกกับว่ายามาด้วยขออย่างนอน
เออ เออ
ใช่อยู่อะไรกับบอกฟัง
บ่
เบื้องนี้แล้วนะนี่ผู้ชายมาเล่นน้ำคู่มือ
งางามเลยบ่อยากให้เขามาเล่นน้ำบ่
เออ
สุกใส่ข้าวหอมครีมเนาะ
อืมแม่นนั่นแหละ
ทีมมาเตหยังเกาะ
เมืองนอกคุณ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย อืม
ออสเตรเลีย
เอาผู้บ่าว
ครีมกับครีม
ออสเตร
จะมาหลินอะไรไหน
มัน
หันหันหน้ามามึงด้วย
ครีมน้องน้องน้องแกะ
ป้า ดงามอะไร
เจ็บ
งาม
โล
งา
ต่อ
บ่ Nivea ของเพิ่นนั้น
บ่อันนี้นี่เวีย
ของเพิ่นน่ะ Nivea
มันเป็นสุดกลางเว้นกับกลางคืน
เออ
นา
อืม
นาซีนาซีใส่สุดตะข่ายมาเนาะได้ผัวเลยแล้วนี่นะ
อืม
สุดท้ายค่ะ
ซื้อสาขายังเฮ้ยสิก็เอาแต่เฮือนบ่มืดครึ้มเดี๋ยวนี้มันก็ย้านแหละ
ผ่าดา
พาเรือเนาะ
เออพาเรือมาเพิ่นสิไปอยู่ได้ไส
โอ้โหทะเบียนรถฉันค่ะมันเปียกตุ๊กตุ่มฉันน่ะ
นะ เนาะพี่น้องเอ้ยเอ๊ะพี่น้องจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ
ลอย้งาน
ย ตกเป็นที่เรียบร้อย พี่น้องเอ้ยฝนนะครับก็ได้เนาะอยู่ที่เถียงนานะจ๊ะวันนี้บ่ได้ไปทางใดแล้วพี่น้องอ่อนอั่วกันอยู่นี่แหละ เออโอ้โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งหน้าเพิ่น <laughs> ตะกะบาบสงสารจะปะปะดอนอย่างอยู่หันลูกเจ้าคือบ่เข้าพื้นเตียงพื้นตารางบ่ลูก เออโพดโพเด้อเต่าห่มในลูกเอ้ยจะไปนอนสั่นแข้งสั่นขาอย่างอยู่นั่น
โอ้
เออ
ไอ้ทานกันเละมันเละเลยแต่มันบ่ทันตกมา
ตัวนี้สุกแล้วพี่น้องจ้าเป็นตากินบ่จ้า
ตอนนั้นต้องซุกไฟใส่แห้งๆมันอย่างที่สุกไว้เพราะมันสูงอยู่แล้ว
เนาะ ตัวนั้นยังบ่สุกพี่น้องตัวไก่ใต้น้ำเพิ่นนี่กำลังพดออกแอกออกแอกออกแอกเออ
คอยสิปรุงเลยได้นี่
แต่ว่าฝนนี่ก็มาพอฝนพี่น้องเอ้ยอักบรรยากาศเป็นตานอนตัวบ่ห่มอยู่เถียงนาแบบสิพี่น้อง เออ บรรยากาศดีดีอยู่เถียงนาเพิ่นนี่ก็ได้นะจ๊ะตากาเพิ่นก็ยังตาหนึ่งไผอยากได้ก็มาซื้อเอาเด้อบ่ได้ว่าสิอั่นลกให้เด้อเออนะพี่น้องจ้าต้องติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องไปแล้ว สบายดีจ้า ไปแล้วร้อยไปแล้ว
ไม่ดีบ่ถามคนนั้นนี่
อืม